นี่เครื่องนับเหรียญ
เหรียญ
เหรียญ เหรียญก็จะหล่นอย่างนี้เหรียญหล่นตรงนี้ จะได้กี่บาทนะ
500 1,000 บาท
พอใจจะได้กี่บาทนะ ว้าว โอ้ ยังมีอีกมีอีก มีอีก
เฮ้ยหนูเห็นเหรียญ2เหรียญเลย
ต่อต่อต่อ
น้อย
โอ้ต่อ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 นะคะมาดูกันนะคะ
เสียงดัง
พอใจไปยืนนี่ค่ะเหรียญของพอใจหันมาอาเจ้พอใจ พอใจ ดูดูว้าว400แล้ว มาดูกันจะได้เท่าไหร่
400 500 600 700 800 900 10 100
โอ้ 500แล้ว
อ้าว
อ้าวแยกไปในตัวเลย
อ๋อแยกไปในตัวเลยใช่ไหมคะ ไงลูกข้างล่างมันจะแยกเหรียญ10เหรียญ5เหรียญ2บาทเหรียญ1บาทนะคะ
อันนี้ 100
อันไหนมันถึงร้อยมันก็ไฟมันก็จะกระพริบ
โอ้ย เหรออ๋อ อ๋อถ้าถึง100ก็จะกระพริบอ๋อนี่ถึง100ก็จะกระ
ใช่
อุ้ย
พริบแบบนี้
มันเป็นสีทองอ่ะ
อ๋อก็คือเหรียญ2บาทครบ100อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอ๋อ
มันเป็นสีทองเลยอ่ะ
เออก็เหรียญ2บาทไงลูกนี่ไง ว้าวพอใจน่าจะถึงพันนี่มาลุ้นกันว่าพอใจจะได้เท่าไหร่ โอ้นี่ไงแล้วก็นับใส่ถุงนี้นะคะ
ร้อย
โอ
มันมีชื่อ
้ นี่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 อย่างเงี้ยนี่ นี่ โอ้900แล้วนะคะ900แล้ว นี่เหรียญ
One two
ต่อต่อ
เหรียญทองหรือเปล่าเหรียญ2 บาทมันวาวมากเลยเพราะว่ามันเป็นสีทอง
อุ้ย1,000แล้ว อะไรนะลูก
เหรียญ2 บาทวาวมากเพราะว่ามันเป็นสีทอง
ว้าวมาก <laughs> ว้าวมากเพราะมันเป็นสีทอง
ใหญ่ไหม
<laughs> สีทอง ต่อต่อ
เชิญหมายเลข
นี่ดาวอะไรนี้ ว้าว
เสียงดังมาก
ดังมาก
ทำไมไม่ไปโรงเรียน
บอกพี่
มันอะไรอ่ะ
วันครูไงวันครูไงหยุดไง
วันศุกร์เหรอ
หยุดโรงเรียนไง
วันเสาร์ วันศุกร์วันเสาร์
โอ้ ว้าว โอ้ อ๋อตรงท่อยังไม่หมด ก็คือนับจากข้างบนลงข้างล่างใช่ไหมคะตรงนี้อ๋อ
ใช่ มันจะแยกเป็นช่องๆเหรียญมันจะแยก
อืม ลงข้างล่างเท่านั้นถึงจะนับใช่ไหมคะอยู่ตรงนี้ยังไม่นับใช่ไหมอ๋อ
ไม่นับ
อ๋อยังอีกเยอะอยู่พอใจอ๋อ
นี่ได้ตั้งพัน
เนี่ย โอ้1,400กว่าบาท ยังไม่หมด อันนี้จะคืนใช้ไม่ได้
ใช่เหรียญต่างประเทศ
เหรียญบาทอ๋อ
ได้สองเหรียญอันนี้ก็เท่ากับสองเหรียญ
ใช่ อันนี้หมดแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้
หมดแล้วครับได้ 1,400
พัน อ๋อนี่ 1,422 บาท
1,422 บาท
75 สตางค์อย่าเพิ่งกดนะพี่ยังไม่ได้ไล่เหรียญ
75 สตางค์ <laughs> เย่
ไม่ใช่
โอเคค่ะค่ะ
ไม่นี่ไง
เนี่ยได้เลยแต่ว่าจะไล่เหรียญ
อ๋อ โอเค โอเคขอบคุณค่ะ
อันนี้ไม่เอา
<laughs> เงินเหรียญพอใจเก่งมากเลย1,400กว่าบาทมากค่ะไหว
ถ้าทำเนียน